ครับสวัสดีครับพี่มอนครับ
ค่ะ วันนี้โดนกดต่อนะคะ
ครับก็จริงๆก็
เป็น
จริงๆตอนช่วงบ่ายนี่แหละนะครับที่ตลาดมัน
ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไปตามที่ผมคิดไว้นะครับจริงๆแล้วผมมองว่าตอนภาคเช้าเนี่ยอาจจะย่อ
ค่ะ
แล้วก็ภาคบ่าย rebound นะครับ
อืม
แล้วเมื่อเช้ามันเหมือนกับว่าย่อแล้ว rebound ขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็ยืนไม่อยู่นะครับแล้วก็โดน pressure ลงมา
ค่ะ เกิดอะไร
จริงแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือมันยังคงมีแรงกดดันในส่วนตัว
อืม
sector แบงก์ต่อเนื่องนะครับจากที่เราบอกไปเมื่อวานว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันคงมีการ rotate ต่อนะครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น sector ที่กระทบต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็คือ กลุ่ม property นะครับ เราเห็นเรื่องตัวพฤกษานะครับที่ย่อลงมาค่อนข้างแรงเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
เออเป็น
preview earning ของเราเนี่ยนะครับมองว่าแนวโน้มกำไร quarter หนึ่งนะครับของตัวพฤกษาเนี่ยนะครับ
อืม
อาจจะไม่ได้ตามที่เราคาดหมายไว้แต่แรกก่อนหน้านี้นะครับ เคยมองว่ามันน่าจะค่อนข้างโอเคหน่อยนะครับแต่ว่าตัวเลขที่ที่ preview ล่าสุดเนี่ยนะครับเราคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับจาก guideline ที่ได้มานะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้หุ้นเอ่อ property เนี่ยนะครับ ทั้งอุตสาหกรรมเลยนะครับเริ่มมีแรง pressure เข้ามานะครับต่อเนื่องหลังจากตัวผู้นำเองเนี่ยมองว่าแนวโน้มกำไรอาจจะไม่ดีนะครับเป็นภาพการ
อืม
drop Q on Q year on year ที่ที่คาดหมายไว้นะครับ
ค่ะ อืม
ครับก็ทำให้ sentiment ตลาดโดยรวมเนี่ยเป็นภาพของการย่อลงมานะครับแต่นั้นก็ตามเนี่ยในแง่ของตัวกลยุทธ์เองเนี่ย
อืม
หุ้นที่เราแนะนำซื้อสะสมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพวก
เครื่องดื่ม
และและกาดเพย์นะครับ
อืม
จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างแข็งกับตลาดยกตัวอย่างเช่นตัวปตท
อืมอืม
จี ซี นะครับ
อืม
เราก็เห็นโมเมนตัมมันค่อนข้างดีแต่ว่ามันย่อลงมาตามตลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆราคาปิดวันนี้เนี่ยก็ยังคงปิดเพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ตัวนี้ก็ถือต่อได้นะครับเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวที่เรามองโดดเด่นอีกตัวนึงที่ผมเห็นค่อนข้างเด่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตลาดดีกว่านี้น่าจะเด่นกว่านี้ด้วยคือ
อืม
CPALL นะครับเบรกสี่สิบสามขึ้นมาแล้วนะครับผม
อืม ใช่ใช่เห็นว่าต่างชาติซื้อ
ครับหุ้น หุ้นอิงการบริโภคที่เรามองไว้เนี่ยนะครับเทรนด์มันกำลังมานะครับหลังจากราคามันลงมาค่อนข้างลึก เราคาดหวังการฟื้นตัวของ CPALL นะครับเบรกสี่สิบสามขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่ระดับ สี่สิบสี่
อืม
กับ สี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยมีโอกาสได้เห็นละนะครับตรงนี้
อืม
ครับแฟร์เราเหมือนเดิมนะครับ ห้าสิบสองจุดสาม นะครับ
ค่ะ
ครับตัวที่ แนะนำเรื่อง earning play SPA นะครับวันนี้ก็มีโมเมนตัมค่อนข้างดี
ค่ะ อืม
ปิดที่ ห้าบาทสามสิบ นะครับก็วิ่งสวนตลาดขึ้นมานะครับปิดในโซนที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับที่พี่มอนก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าแนวต้านมันเนี่ยไอ้ ห้าจุดห้า เนี่ยมันขึ้นมาหลายรอบแล้ว
อืม ไม่ผ่านสักทีเนาะ
เบรกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใกล้ที่จะได้ทดสอบอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอดูนะว่า ห้าจุดห้า เราจะเบรกได้ไหมนะครับ
ค่ะ
แฟร์เรา เจ็ดบาทยี่สิบ แต่ว่าจะเห็นว่าเทรนด์เนี่ยมันเป็น sideway up ต่อเนื่องนะครับค่อนข้างแข็ง ก็คือเก็งเรื่อง
อ๋อ
earning นะครับ
อืม
ตัวอื่นๆ ICHI นะครับจริงๆวันนี้เล่นดีมากแต่ว่าเนี่ยครับยังไม่ผ่านแนวต้านที่เรามองไว้นะครับ
อืม
ยี่สิบสองจุดเจ็ด ยี่สิบสองจุดแปด นะครับ
อืม
จริงๆมันปิดบวกนะแต่ว่าข้อไม่ดีคือปิดเป็น doji เนี่ยนะครับแล้วก็ติดแนวต้านสองร้อยวันเนี่ยผมคิดว่า
อ่า
เอ่ออาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่ราคาจะย่อมาระยะสั้นบริเวณ ยี่สิบสอง บาท ค่อยๆฟื้นขึ้นไปรอบใหม่
ค่ะ อ๋อ อีชินะฮะ
นะครับแต่ในเชิงเชิงพื้นฐานนี่ยังคงมองบวกอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าวันนี้ก็คือดูยากนิดนึงเพราะตลาดมันไม่ดีด้วยหุ้นมันเลยมันเลยม้วนลงมาจากโมเมนตัมที่เข้ามาค่อนข้างดีในภาคเช้านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าเป็นจุดในการซื้อรอบใหม่ได้ คือ CPF นะครับ
อืม
หลังจากที่มันติด ยี่สิบสี่จุดห้า เป้าหมายเรานะครับ
อืม
โดนใช้ประเด็นเรื่องของตัว
CPF
เอ่อ อี ยู ให้ใบเหลืองนะครับ ตัวประมงไทยนะครับ profit taking เมื่อวานตลาดกลุ่มเล่นรอบ
อ๋อค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยนะครับ
สิบสี่ เออ
ตัวนี้กระทบไม่ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ
ค่ะ
total revenue ที่เราคาดการณ์ คือน้อยมากนะ ไม่มีนัยยะในเชิงพื้นฐานนะครับ เพียงแต่ว่าตลาดใช้ในเชิงลบในการ
อืม
take profit ระยะสั้นนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยมันยืนอยู่โซนที่มองไว้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ นี่ผมกำลังคิดว่าราคาหุ้นกำลังจะมีเทรนด์ของการฟื้นตัวรอบใหม่นะครับ profit taking รอบแรกเนี่ยน่าจะเล่นไปละนะครับ ตอนนี้ก็คงลุ้นฟื้นตัวต่อนะครับ
อืม
ใครที่ไม่มีเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ซื้อได้นะครับ ก็ลุ้นไปที่เดิมก่อน
อืม
ยี่สิบสี่จุดห้า แก็บแคบๆตรงนี้ก่อนนะครับ
CPF ใช่ไหมยังรันขึ้นไปใช่ไหมคะ
ครับยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นอยู่ครับพี่มันครับ
อ๋อ ยังเหลือเทรนขาขึ้นได้ได้ค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วก็ตัวอื่นๆล่ะ
มีตัวไหนอีก ผมจำไม่ได้ละ
เออเออโอ้ไม่ต้องนะโมโนอยู่กับที่
ตัวอะไรนะ โมโนอยู่ที่ <laughs> ที่เดิมที่เดิมนะ
<laughs> เออเออแล้ว
แต่โดยรวมก็เห็นว่าหุ้นเซ็ตที่เราแนะนำเนี่ยค่อนข้างแข็งกับตลาดนะครับ
เออ อ่า
ก็ค่อนข้างโอเคครับ
ค่ะค่ะอ่ะทีเฟกนะซีรีส์เอ็ม
ครับ ก็เมื่อวานที่ผมแนะนำไปนะครับ
ซีรีส์เอ็ม
คือ หนึ่งพันยี่สิบถึงหนึ่งพันยี่สิบห้า นะครับ ที่คุณเปิดลองกันนะครับ
อืม ตรงนี้แหละ
ทุกคนก็เห็นว่ามันไม่ได้ไปไหน อยู่ที่เดิม แม้ว่าเซ็ตจะย่อก็ตามนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่ผมบอกไปคือจุดถอยเนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่งสอง เอาขออภัยนะ หนึ่งพันสิบสอง หนึ่งพันสิบสาม นะครับ
อืม stop loss ขาลอง
ตรงนั้นเนี่ยถ้าหลุดคือ stop loss นะครับ ก็ประมาณ
อืม
เจ็ด จุดที่เราตั้ง stop loss ไว้ คือตอนนี้เนี่ยยังคงถือลองต่อนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลุ้นการฟื้นตัวที่เป้าเดิมก่อนก็คือ หนึ่งพันสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบสาม นะครับ ยังคงถือหน้าลองอยู่นะครับ ถ้าคนที่เปิดมาตามที่เราแนะนำก็คือกรอบ หนึ่งพันยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันยี่สิบ นะครับผม
อืม ข่าวทองคำต่อนะฮะ
ครับผมทองคำเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้คือย่อแรงนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาออกมาดี ดอลลาร์ index แข็งค่าขึ้น pressure ระยะสั้นลงมานะครับ แต่ว่ายังไม่คงไม่เปลี่ยนเทรนด์นะครับ ยังไม่ได้หลุดจุด stop loss เราที่ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ก็ถือ long ต่อนะครับ ต้านบน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
อืม
กับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหมือนเดิม
กรอบนี้เลยเนาะ
ครับ เหมือนเดิมครับ จริงๆมันเล่นตรงนี้มาจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับผม ทองคำค่อนข้างแคบนิดนึงครับผม
อืมทองคำเออเออใช่ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะเอส
ครับดีครับ
โอเคเอ้ยเอสเอส